คลิปนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ระหว่างที่ผมขับรถไปตาม GPS เพื่อรับผู้โดยสารก็เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปต่อได้เลยครับ
เหี้ยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูทางข้างหน้านะไอ้เหี้ยแล้วดูถนนนะนี่มันเป็นแบบแปลกๆนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ ว่ามันใช่หรือเปล่านะ ก็ บรรยากาศทางค่อนข้างวังเวงอะนะ แต่เห็นมีรอยรถอยู่นะครับ ถ้าเรามาอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมตัวให้ดีนะ อ๋อเป็นทางลัดทุกคนโอ้โหแล้วแบบค่อนข้างจะเป็นเลนๆเลย <laughs> อันตรายนะเนี่ย แต่ดีข้างๆซ้ายมันเป็นแบบว่าลวดหนามแล้วก็เป็นแอ่งน้ำข้างๆนะ แล้วก็ผมว่าหลายคนก็อาจจะเคยมาทางนี้นะค่อนข้างวังเวงเหมือนกันนั่นเนี่ย คือถ้าฝนตกก็เสียวอ่ะน่าจะเป็นแฉะๆโคลนๆนะ หรือไม่ก็ถ้ามาตอนกลางคืนก็เหวอเส้นทางเนี้ย <laughs> เอาดิผมก็ผ่านมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้าย ใช่ไหมเนี่ย มันเป็นเหมือนทางอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนทางลัดเข้าซอยส่วนบุคคลเขาอ่ะ มันเข้าได้เฉพาะมอเตอร์ไซค์หรอมั้งเนี่ย โอ้ทางเมื่อกี้ว่าพีคกับตรงนี้พีคกว่า ว่าไม่ใช่เปล่าวะบ้านคนแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ละ ทุกคนไม่ใช่ว่ะเราต้องกลับนะ ถ้าทางนี้ใครเข้ามามันเป็นบ้านคนนะมันเป็นทางตันนะเว้ย <laughs> ทำไม GPS มันพามาทางนี้วะ ก็คือถ้าใครเข้ามาทางนี้มันไม่ใช่ทางลัดนะเว้ยมันเป็นทางตันมันเป็นบ้านคนนะทุกคนนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวๆเลยนะถ้าเป็นผู้ชายก็ยัง ผู้ชายยังน่ากลัวนะผมบอกเลย ก็งานนี้ผมขอยกนะพี่ไพฑูรย์นะ เราก็ต้องระวังตัวนะครับมาเส้นทางแบบเนี้ย ปกติผมไม่เคยยกเลิกงานลูกค้านะครับแต่ว่าค่อนข้างถ้าจะอ้อมแล้วแหละ แล้วลูกค้าเขาก็ไม่พิมพ์บอกนะว่าอย่าไปทางที่มันขรุขระนะอะไรเงี้ยรถผมเละเลยนั่นเนี่ย ก็คือเดี๋ยวผมไปถึงหน้าปากซอยก่อนค่อยกดโทรศัพท์ค่อนข้างเปลี่ยวครับเส้นนี้ ถ้าเป็นกลางคืนนี่หลอนเลยนะ คือผมมาจากแยกตรงโน้นอ่ะไม่รู้ว่าแยกอะไรเหมือนกันนะ แล้วก็จะมาถึงพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ มันให้เราเข้าไปในเนี้ยมันเข้าไม่ได้นะทุกคนอย่าเผลอเข้ามานะครับ